โอ้ ย
I got the triple elimination medal.
มือสไนอิหยังแบบ ว่าบ่ยอมให้ผู้ใดฆ่าเอา
หาที่ครอบเราแต่ว่า
ไม่เห็นนะ
เจ้าของอะ นอนแล้วมั้ง HO บ่
ที่ของเรา
ไอ้ผมบอกมันเจ้าเรียนเจ้าด่าเราอยู่เด้อ แล้วยังมันโหลดมันแบบ
<laughs> ตอนนั่งท่าเอาโหลดแมปอะมื้อเช้านี่โอ้ยสอนโหลดแมปอยู่โอ้ยอย่างจัง
กูอยากหัวแต่ว่าไอ้ ปีงานใส่แรกทันแล้วรู้สิมาเอาไพ่ไปเตรียมไว้เป็นใส่สามว่าซั่นโอ้ยห่ามึงเอ้ย
เตรียมปากโว้
เตรียมใส่สามไว้ท่าเด้ว่า โอ้สุดยอดดีว่ะ มันจบเรียนอยู่คุมื้อนี้วะโก้
บ่รู้คือกัน
เรียนบ่จบอยู่บ่
สิบ่จบบ่
บักไอ้ บักลีดเดอร์ไอ้โก้จบเรียนอยู่บ่
ข้อยเห็นเลาข้อยว่าข้อยย่างดู๋แล้วข้อยเว้าซื่อแต่เลาย่างโคตรดู๋อะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนแต่ละมื้อ
มันคือหน้าที่ โอ้ยระแวงว่ะ
เอาแล้วครับ
โอ้ยห่าเอ้ยหนีเฉยว่ะ
บ่ขอมีส่วนร่วมครับ
โอ้ยห่าเอ้ยมันยามใดวะ เอากู เกณฑ์
เอ้าบ่ได้เปิดอาจารย์ สังกา โอ้ยคนล่าเลยดิ
โอ้ยิงเอายิงเอาแท้พี่
Help!
เออบีดบีดมีตัวลงบีด
ในโดมกลางวะ
อะไรวะ ตายแล้ว
โคตรร้อนเลยวะ
เสียงตัวลงใหม่อีก เฮ้ย
Help!
เอ้าอยู่นี่บ่
บีดลบก่อนบีดลบก่อน
ไปวะ ไปทางไหนวะยังมัน
ใส่ ว่า
ไม่แน่ใจ
รถสั้นมาได้บ่ สั้นมาได้บ่
โมกไปวะ ส มองนิด
Watch out!
เอาบีดอยู่เสา
หน่อยนึง สวยงามครับ
เออกูจัดซ่านมาให้เขาซอยแล้วเงิน
ถึกตั้งไอ้วันยิ่ง
ปุ๊บ
มาแล้วมาแล้ว ข้างหลัง ไอ้วะเอา มาเจอกูดิ
อยู่ในโดมอะ
อยู่กลางเลย
เออชุดเหลืองอะ
อยู่ไสวะ
โดมกลางอะ
เฮ้ยทั้งหัว ทั้งหัว
Help!
โอ้ยอีมัมมี่เหลือง
อืมนั่นล่ะ
สวยเพื่อนมัมมี่เหลืองสวยเพื่อน
เพื่อนมาไงเพื่อน มึงเจอกูแล้วชื่อ JJKK นะ
<laughs>
เนี่ย
เจอได้ว่าซั่น
มันโอนมาได้บ่
เหมือนมีถูกบ่
มันเบิดแล้ว
เหลือตัวหนึงอ่ะซื้อยิงโลดอ่ะ หาแก้เครียดอยู่เครียดจัดตอนนี้
ขาดเขียนหลายบ่ดี ขาดสติ
เงินอยู่ในบัญชีบ่
เงินอยู่ในอากาศ ไม่เอา
เห็นโฟวะ
มันต้องฝีมือ
เจ้า
ฝีมือระยะไกล
อ๋อนึกว่าแต่พวกเจ้าวิ่งตามข่อยมาแหม เกือบแล้ว เกือบถูกบอทเสร็จยอแล้ว เอาตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่ง
โอ้เงียบไปเนาะทำอยู่ผู้เดียวเนาะ
จะมีบอทอยู่
ทำทรงตึงอยู่
เอ้าเสียงไป
บีบมึงเอาเงินมาบาทหนึ่งดู
อิหยังก่อน
เงินบาทหนึ่งดูเงินมาบาทหนึ่งดู
บาทเอาไปให้20เลยไป
มามา
เอาไปบาทเดียวพอ
เอามาข่อย
บอกบาทเดียว
มีอยู่60อะ
ว่า โอ้
โอ้เอาอยู่ผู้เดียวเลย
มีเราต่อเลยวะ เออ
ครับว่าแต่
เตรียมชาร์จแล้วเตรียมชาร์จแล้วจังหวะเนี้ย
มันมีเหลืองเดียวเนี่ย
อืม ไปทางนี้ไปทางนี้
ฟัง
คนละนี่คนละนี่
ที่
พูนอย่างเดียว
อู้ นี่ถึงยังครับ
ช่วยอยู่ เฮ้ย
มีบีด
เสียง
Marked a location.
อยู่เสาไฟนี่บีด
เสียงหยังวะ
บ่
มีน้ำข่อย มันที่เอาละ
บีดมาเลยบีด บักหลายตัวหนึง
Help!
บุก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 
Watch out!
นี่แม่นี่อยู่นี่
โอ้
Watch out!
กิน มันกินหาตัวเรามันกินหาตัวอยู่
เจ็บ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 
บีดบีด
Marked a location.
กินหาตัวมันกินหาตัว
โอ้ย หมดไปแล้วหมดไปแล้วแป๊บนึงขอแบบพันลำก่อน
โก้
ตาย
โก้น้ำใจโก้
เอ้า
น้ำใจอะน้ำใจอะ
ก้อนหินเด้อก้อนหินก้อนหิน
บีบีลงมาพี่ลงมาพี่
On my way.
แม่งหนีมาเจอต่ออีกกู มาที่ปะครับ แต่ละเพื่อน
ต้นไม้เออนี่ ต้นไหนวะทางหลังมันยิงเข้ามา โอ้ปืนเหี้ยคือดีแต่วะ เดี๋ยวก็นอนโคตรแบบนี้
เปิดเปิดเหมือนแต่ว่า
โอ้ย หลอนเจ้าอีหลีเด้อ
เชื่อแล้ว เจ้าสิวัดบ่
บ่ได้กินไก่อีหลีแล้วตา ใจเย็น
บ่ใจเย็นเด้ ตาหน้าร้อย ไป
Victory belongs to us.
โอ้
เจ้าก็เอา แหม บัดนี้ขาด